แบบฝึกทักษะประจำหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง คำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ค่ะ ให้หาค่าของข้อหนึ่งนะคะ รากที่สี่ของ หนึ่งหมื่น ค่ะ ก็จะเท่ากับ หนึ่งหมื่น เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น แยกออกจะเป็น หนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ คูณสิบ อ่ะ คูณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณหนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็แยกออกได้เป็น สิบ คูณสิบ สิบ คูณสิบ แสดงว่ามี สิบ อยู่ทั้งหมด สี่ ตัว ดังนั้นรากที่สี่ของ สิบ ยกกำลังสี่ นั่นเองค่ะ ก็จะเท่ากับ มันเป็นรากที่สี่ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าในตัวรากเนี่ยมันมีอยู่สี่ตัว เราก็สามารถดึงออกจากรากได้ก็จะเป็น สิบ นะคะ ต่อมาค่ะ สองร้อยสิบหก อ่ะ มันติดลบนะคะนักเรียน ก็เดี๋ยวเราค่อยใส่ลงไป ก็เรามาแยกนะคะว่าอะไรคูณกันแล้วได้ สองร้อยสิบหก ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ก็จะเป็น อ่ะ ถ้าครูเริ่มที่สอง สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง แปด สิบหก นะคะ แล้วก็ต่อมา สอง ห้า เป็นสิบ สอง สี่ เป็นแปด แล้วก็แยกได้อีก สอง สอง เป็นสี่ ห้า ลบสี่ เหลือหนึ่ง ไปรวมกับสี่ เป็นสิบสี่ สอง เจ็ด เป็นสิบสี่ แล้วก็จะเป็นอะไรคะ เก้า คูณสาม ใช่ไหมคะ เก้า สาม เป็นยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สาม คูณสาม อ่า มันเป็นลบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ทุกตัวก็ต้องติดลบหมดนะคะนักเรียน ติดลบ มีสองอยู่กี่ตัว มีสองอยู่สามตัว มีสามอยู่สามตัวนะคะ เราก็เติมลงไป มีสอง สามตัว มี มีลบสองอยู่สามตัว มีลบสามอยู่สามตัวค่ะ ก็จะได้เป็น อ่ะ รากที่สามของลบสอง แบบนี้ก็ได้นะคะ คูณลบสอง คูณลบสอง แล้วก็คูณด้วยลบสาม คูณลบสาม คูณลบสาม ก็จะเท่ากับ รากที่สามของ ลบสองยกกำลังสามคูณกับ ลบสามยกกำลังสองก็ มีอยู่สามตัวก็ดึงออกมาได้ก็จะเป็น ลบสองคูณกับลบสามก็จะเท่ากับ หกนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อสองนะคะ ให้หาค่าประมาณของรากที่สามของหกสิบสาม นักเรียนมาดูนะคะ ขั้นที่หนึ่ง นักเรียนจำนวน เต็ม ที่ยกกำลังสาม ที่ยกกำลังสาม แล้วใกล้เคียง แล้วใกล้เคียงหกสิบสามมากที่สุด มีอะไรบ้างคะ ต้องยกกำลังสามนะ ก็งั้นครูก็ขอเริ่มที่ หนึ่งยกกำลังสาม มันก็คือหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งใช่ไหมคะ ก็เป็นหนึ่ง ต่อมาสองยกกำลังสามก็คือสองคูณสองคูณสองก็จะเป็นแปดใช่ไหมคะ สองยกอ่ะ สามยกกำลังสามก็จะเป็นสามคูณสามคูณสาม ก็จะเป็นยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมคะยี่สิบเจ็ด แล้วก็จะเป็นสี่ยกกำลังสามก็จะเป็น สี่คูณสี่คูณสี่ก็จะเท่ากับ หกสิบสี่ ดังนั้นที่มันใกล้เคียงหกสิบสามก็จะมีสองตัวนะคะ ก็คือ ก็คืออะไรเอ่ย ก็คือยี่สิบเจ็ดแล้วก็หกสิบสี่ใช่ไหมคะ หกสิบสามจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ อ่ะ เราได้แล้วนะคะ ดังนั้นเราก็ ก็มีอะไรบ้าง เนื่องจากนะคะ เขียน เขียนเลยนะคะ เนื่องจาก อ่า สามยกกำลังสามเนี่ย มันน้อยกว่าหกสิบสาม แต่หกสิบสามเนี่ย มันก็ยังน้อยกว่าเลยด้วย สี่ยกกำลังสามใช่ไหมคะ รากที่สามของยี่สิบเจ็ด จะเท่ากับสาม แล้วก็ รากที่สามของหกสิบสี่ ก็จะเท่ากับสี่ ดังนั้น ดังนั้นนะคะ รากที่สามของหกสิบสาม มีค่าประมาณ มีค่าประมาณที่เป็นยังไงคะ มากกว่าอะไร มากกว่าสาม แต่ว่า แต่น้อยกว่า สี่ แต่ไม่ถึง ไม่ใช่น้อยกว่า คือไม่ถึงนะคะ แต่ ไม่ถึงสี่ เนี่ยค่ะ มันน้อยกว่า สาม แต่ไม่ถึง สี่ นะคะ เราได้แล้ว ต่อมาขั้นแรกเราได้แล้วนะคะ ต่อมาขั้นที่สอง ขั้นที่สอง มีอะไรบ้าง มากกว่า สาม มากกว่า สาม แต่ไม่ถึง สี่ ก็ต้องเป็น ถ้ามากกว่า สาม ก็ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสาม สามจุดสี่ สามจุดห้า สามจุดหก สามจุดเจ็ด สามจุดแปด สามจุดเก้า ใช่ไหมคะ ก็จะถึง สามจุดเก้า โอเค ถ้าเรานำ สามจุดเก้า ไปยกกำลังสามนักเรียน เอาตัวสุดท้ายเลย ตัวที่เยอะที่สุด เอา สามจุดเก้า ไปยกกำลังสาม มันก็จะมีค่าเป็น ห้าสิบเก้าจุดสามหนึ่งเก้า แปลว่าอะไรคะ แปลว่า นักเรียนดูจาก หกสิบสาม เนี่ย ไอเนี้ย ไอเยอะที่สุดเนี่ย ไอ สามจุดเก้า เนี่ย มันยังได้แค่เท่าไหร่คะ ห้าสิบเก้าจุดสามหนึ่งสาม แสดงว่าค่าประมาณที่เป็น สามจุดเก้า เนี่ยยังไม่ใช่ แสดงว่ามันต้องเพิ่มไปอีก ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็มาสรุปก่อน แบบนี้นะคะ ดังนั้น รากที่สามของ หกสิบสาม เนี่ย มีค่าประมาณ มีค่าประมาณมากกว่า สามจุดเก้า แต่ไม่ถึง สี่ ใช่ไหมคะ อ่ะ เนี่ย ตอนแรกนะคะ อันแรกเนี่ย เราประมาณว่าตั้งแต่ สาม แต่ไม่ถึง สี่ พอเราเอา สาม มาแยกออกเป็นย่อยๆ ก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสาม ไปจนถึง สามจุดเก้า ไอตัว สามจุดเก้า นี่มัน มันยังได้ไม่ถึงอะไรคะ ไม่ถึง หกสิบสาม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องขยับไปอีก ก็เราก็เลยสรุปว่าไอ้รากที่สามของ หกสิบสาม เนี่ยมีค่าประมาณที่มันมากกว่า สามจุดเก้า แต่ยังไม่ถึง สี่ อ่า ทีนี้เรามาดูขั้นต่อมานะคะ ดังนั้นเราก็จะเริ่มที่ถ้า สามจุดเก้า ไม่ใช่ เราก็จะขยับมาเป็น สามจุดเก้าหนึ่ง ใช่ไหมคะ สามจุดเก้าสอง สามจุดเก้าสาม ไปเรื่อยๆ จนถึง สามจุดเก้าเก้า เพราะว่ามันไม่ถึง สี่ ใช่ไหมคะ สามจุดเก้าเก้า นี่ยังไม่ถึง สี่ เราได้ เราได้ชุดนี้มาแล้วนะคะ เริ่ม เริ่ม เริ่มขยับเข้ามาใกล้อีก ต่อมาเดี๋ยว แล้วครูจะลองยกกำลังดูนะคะ ถ้าเป็น อ่ะ ครูเริ่ม เริ่มที่ไอตัวเยอะสุดเลยคือ สามจุดเก้าเก้า เอา สามจุดเก้าเก้า นะคะ สามจุดเก้าเก้า มายกกำลังสาม สามจุดเก้าเก้า มายกกำลังสาม จะมีค่าครูประมาณนะคะ ก็จะเป็น หกสิบสามจุดห้าสอง อ่ะ ต่อมาถ้าเอาขยับลงมาก็จะเป็น สามจุดเก้าแปด ใช่ไหมคะ สามจุดเก้าแปด ยกกำลังสาม ก็จะได้ค่าประมาณ หกสิบสามจุดศูนย์สี่ นะคะ หกสิบสามจุดศูนย์สี่ ต่อมาค่ะ ลดลงมาอีก ถ้าเป็น สามจุดเก้าเจ็ด ยกกำลังสาม ก็จะมีค่าประมาณได้ประมาณ หกสิบสองจุดห้าเจ็ด นักเรียนเริ่มมองเห็นไหมคะว่า เอ๊ะ อะไรมันใกล้เคียง หกสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมคะ ไอ้ที่ใกล้เคียงเนี่ย ก็จะมี หกสิบสามจุดศูนย์สี่ กับ หกสิบสองจุดห้าเจ็ด แล้วอะไรที่มันใกล้เคียง หกสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมคะ มากที่สุด อันเนี้ย ถ้าเป็น ถ้าเป็น สามจุดเก้าแปด เนี่ย มันได้ หกสิบสามจุดศูนย์สี่ มันห่างจาก หกสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ก็คือห่าง จุดศูนย์สี่ ใช่ไหมคะ แต่อันนี้ หกสิบสองจุดห้าเจ็ด เนี่ย ซึ่งมันห่างจาก หกสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ เท่าไหร่คะ ความห่างของมันก็จะเป็น ศูนย์จุดสี่สาม แต่เนี้ยห่าง ไอ้ สามจุดเก้าแปด จะห่างแค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ดังนั้นที่ใกล้เคียงที่สุด ตัวที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือเนี่ยค่ะ สามจุดเก้าแปด อ่ะ ได้แล้วนะคะ ดังนั้นเราก็มาสรุปได้เลยค่ะว่า ดังนั้น สามจุดเก้าแปด เป็นค่าประมาณของรากที่สามของ หกสิบสาม ค่ะ เพราะว่ามันใกล้เคียงที่สุด ห่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อสาม กำหนดสมการ x root ห้า เท่ากับ root ยี่สิบเจ็ด ลบ x root สาม มีคำตอบของสมการ คือ a บวก b root สิบห้า ส่วนด้วยสอง เมื่อ a และ b เป็นจำนวนเต็มใดๆ ให้หาค่าของ a และ b โอเคค่ะ จากโจทย์นะคะ x root ห้า เท่ากับ root ยี่สิบเจ็ด ลบ x root สาม x เหมือนกัน เห็นไหมคะ ย้ายไปอยู่ด้วยกันนะคะนักเรียน เราก็แก้สมการปกตินี่แหละค่ะ ก็จะเป็น x root ห้า จากลบ x root สาม ก็จะเป็นบวก x root สาม เท่ากับ root ยี่สิบเจ็ด โอเคค่ะ ดึงตัวร่วมค่ะนักเรียน ดึงตัวร่วม มี x เหมือนกันเอาไว้นอกวงเล็บ ข้างในก็จะเป็น root ห้า บวก root สาม เท่ากับ root ยี่สิบเจ็ด ดังนั้น ค่า x ค่ะ x มันคูณอยู่กับ root ห้า บวก root สาม ใช่ไหมคะ เราก็ต้องย้าย root ห้า บวก root สาม ไปฝั่งขวา ดังนั้นค่า x ก็จะเท่ากับ root ยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วย root ห้า บวก root สาม แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะนักเรียน ข้างล่างมันติดกรณก็คือติด root นี่แหละ เราก็ต้องกำจัดไม่ให้มี root เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็น เราก็ต้องเอา อ่ะ เขียนก่อน เราก็ต้องนำ root ห้า บวก root สาม เนี่ย เปลี่ยนเป็น root ห้า ลบ root สาม ใช่ไหมคะ ไปหาร ไปคูณทั้งตัวบนแล้วก็ตัวล่าง แบบนี้นะคะ โอเค งั้น ค่า x ก็จะเท่ากับอะไรคะ ตัวบนอ่ะ เขียนไว้ก่อนก็ได้ ก็จะเป็น root ยี่สิบเจ็ด คูณด้วย root ห้า ลบ root สาม ไว้ก่อน ส่วนตัวล่างจะได้เป็นอะไรคะ ก็เดี๋ยวมา มาลองดูนะคะ ก็จะเป็นอ่ะ ก็คูณเข้าไป root ห้า คูณ root ห้า root ห้า คูณ root ห้า ได้ root ห้า ยกกำลังสอง root ห้า ไปคูณ root สาม ก็ได้เป็นอะไรคะ ลบนะคะ ลบ root ห้า คูณ root สาม คูณกันเลยดีกว่า ก็คูณกันก็จะได้เป็น root ห้า คูณ root สาม ก็จะเป็นลบ root สิบห้า นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ต่อมาค่ะ root สาม ทีนี้ root สาม บ้าง root สาม ไปคูณ root ห้า ก็จะเป็นบวก root สิบห้า นะคะ แล้วก็ root สาม ไปคูณกับลบ root สาม ก็จะเป็นลบ root สาม ทั้งหมดยกกำลังสอง โอเค ดังนั้นมันก็จะได้เป็น รูทห้ายกกำลังสองก็คือห้านะคะ ลบสิบห้าบวก ลบรูทสิบห้าบวกด้วยรูทสิบห้าก็หมดไป ลบด้วยรูทสามยกกำลังสองก็จะเป็นสามใช่ไหมคะห้าลบสามก็จะเท่ากับสองดังนั้นตัวล่างก็จะเป็นสองนะคะนักเรียนได้สอง ตัวล่างได้แล้วนะคะต่อไปเรามาดูตัวบนตรงนี้นะคะ ยี่รูทยี่สิบเจ็ดคูณด้วยรูทห้าลบรูทสาม โอเค งั้นมาดูฝั่งนี้นะคะ รูทยี่สิบเจ็ด คูณด้วย รูทห้าลบรูทสาม วิธีคิด ก็คือ รูทยี่สิบเจ็ดเนี่ยค่ะ มันสามารถแยกออกมาได้เป็น สามคูณสามคูณสามใช่ไหมคะดังนั้นดึงออกจากล่างได้หนึ่งตัวก็จะเป็น รูทสาม อ่ะสามรูทรูทสามนะคะแล้วก็คูณด้วยรูทห้าลบรูทสาม แบบนี้นะคะ ดังนั้นก็คูณเข้าไปค่ะ รูทสาม คูณสามรูทสามคูณด้วยรูทห้าก็จะเป็น สามรูทสิบห้า ใช่ไหมคะ สามรูทสิบห้า ลบกับ รูทสาม สามรูทสามคูณด้วยลบ รูทสามก็จะเป็น สามรูทสามคูณรูทสามแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวนี้มันรวมกันได้มันก็จะเป็นสามรูทสิบห้าลบด้วยสามคูณสาม ก็จะได้เป็นสามรูทสิบห้าลบด้วยเก้านะคะ ดังนั้น ตัวนี้ ก็จะได้เป็น สามรูทสิบห้าลบเก้านะคะอ่ะมาเขียนเลยนะคะ x ก็จะเท่ากับ สามรูทสิบห้า ลบเก้าส่วนสอง x ก็จะเท่ากับอ่ะเราย้าย เราย้ายลบเก้ามาอยู่ข้างหน้านะคะนักเรียนก็จะเป็น ลบเก้า บวกสามรูทสิบห้า ส่วนสอง ทำไมถึงต้องย้ายเพราะว่าเนี่ยค่ะ คำตอบของสมการคือ a บวก b รูทสิบห้าส่วนสองอ่ะเดี๋ยวครูดึงมา มันให้ตอบในรูปแบบนี้ค่ะนักเรียน เห็นไหม ตอนแรกเนี่ย ตอนแรกเนี่ย รูทสิบห้าอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะแต่ว่าที่มันให้ตอบเนี่ยก็คือเราจะย้าย มาอยู่ด้านหลังให้เหมือนให้ตรงกับ ให้ตรงกับสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ดังนั้นเราย้ายมาแล้ว ไอ้ตัวนี้ ไอ้ลบเก้าเนี่ยคือ a ส่วน b ก็คือ สาม ใช่ไหมคะ อ่า เขาก็ถามเราว่า a b เป็นจำนวนเต็มใด เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะ เพราะว่าโจทย์ให้ตอบแบบแบบรูปแบบนี้ ดังนั้นเราก็เปลี่ยนใหม่ให้มันเป็นรูปแบบเดียวกับที่โจทย์บอก เราก็เลยจะได้ค่า a แล้วก็ค่า b ค่ะ ดังนั้น จะได้ a เท่ากับลบเก้า แล้วก็ได้ค่า b เท่ากับ สาม ค่ะ ต่อไปค่ะข้อสี่ ทรงกระบอกตรงมีปริมาตร แปดบวกสามรูทหก ลูกบาศก์เซนติเมตร มีพื้นที่ฐานเท่ากับ หนึ่งบวกรูทหก ตารางเซนติเมตร ให้หาความสูงของทรงกระบอกนี้ และตอบในรูป p บวก q รูทหก เซนติเมตร เมื่อ p และ q เป็นจำนวนตรรกยะใดๆ โอเค เขาให้หาความสูงใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ โจทย์บอกว่าให้หาความสูงของทรงกระบอกนี้ อ่ะ รูปที่ครูวาดนะคะ ก็คือให้หาความสูง แล้วเขาก็บอกปริมาตรมา ปริมาตรในนี้บอก แปดบวกสามรูทหก ลูกบาศก์เซนติเมตรละ แล้วเขาบอกมาว่าฐานเนี่ย ตรงนี้ค่ะ ฐาน ฐานเท่ากับ หนึ่งบวกรูทหก เซนติ ตารางเซนติเมตรนะคะ พื้นที่ฐานตรงนี้ โอเค เราก็มาเขียนนะคะ ให้ทรงกระบอก ให้ทรงกระบอกตรงนี้ มีความสูง h เซนติเมตรนะคะ ปริมาตรของทรงกระบอกก็มีสูตรว่า pi r กำลังสอง h ใช่ไหมคะ อ่ะ นักเรียนจำสูตรได้ไหม ปริมาตรทรงกระบอก จะมีสูตรว่า pi r กำลังสอง h ซึ่งเขาบอกปริมาตรมาแล้วคือตรงนี้ แปดบวกสามรูทหก บอกปริมาตรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแทนค่าในสูตรการหาปริมาตรทรงกระบอกกันนะคะ ก็ปริมาตรทรงกระบอกที่เขาบอกมาคือ แปดบวกสามรูทหก ซึ่งจะเท่ากับพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานก็คือ pi r ใช่ไหมคะ pi r กำลังสองนั่นเอง ซึ่งเขาบอกมาแล้ว ก็คือตัวนี้ หนึ่งบวกรูทหก pi r เขาบอกมาแล้วนะคะ เราก็เขียนไปเลย หนึ่งบวกรูทหก แต่เขาไม่บอกความสูงนะคะ ก็คือเขาให้หาความสูงนั่นเอง โอเค หนึ่งบวกรูทหกคูณกับความสูง เราก็ย้าย เราจะหาความสูง เราก็ย้ายหนึ่งบวกรูทหกมาฝั่งซ้าย ก็จะเป็น แปดบวกสามรูทหกส่วนด้วย หนึ่งบวก รูทหก โอเค ติดกลนใช่ไหมคะ ติดรูท ดังนั้นเราก็ให้รูทหายไปโดยการไปคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะเป็น อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนนะคะ แปดบวกสามรูทหกส่วนด้วย หนึ่งบวกรูทหก ทำให้ กลนหายไปก็ต้องไปคูณ ก็เปลี่ยนจากหนึ่งรูทหกกลายเป็นหนึ่ง เปลี่ยนจากหนึ่งบวกรูทหกก็เป็นหนึ่งลบรูทหก แล้วก็ ตัวส่วนด้วยนะคะ แบบนี้เท่ากับความสูง เราก็มา คำนวณตรงนี้นะคะนักเรียน ก็จะได้เป็น ตัวบนก็จะเป็น แปดบวกสามรูทหก ไปคูณกับหนึ่งลบรูทหก ไปคูณนะคะ อ่ะ คูณกัน ส่วนด้วย หนึ่งบวกรูทหก คูณกับหนึ่งลบ รูทหก เท่ากับความสูง โอเค เดี๋ยวครูขอเขียน เราจะมาคิดตัวบนก่อน เรามาคิดตัวบนนะคะ ก็จะเป็น แปดบวกสามรูทหก คูณกับ หนึ่งลบรูทหกใช่ไหมคะ ก็คูณเข้าไป หนึ่งคูณแปด อ่ะ แปดคูณหนึ่งได้แปด แปดไปคูณลบรูทหกก็จะเป็นลบแปดรูทหก โอเค ต่อมานะคะ ตัวนี้ สามรูทหกคูณหนึ่งก็จะเป็น บวกด้วยสามรูทหก สามรูทหก ไปคูณกับลบรูทหกก็จะเป็น ลบ สามรูทหก คูณรูทหก ใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น แปด ลบ สาม สามบวกแปดลบแปดบวกสามก็จะเป็นลบห้าใช่ไหมคะ รูทหก ลบด้วย สาม คูณรูทหกคูณรูทหกก็จะเป็นหก สามคูณหก ดังนั้น แปดลบห้ารูทหก ลบ สาม สามคูณหกเป็นสิบแปด ก็จะเป็นเท่าไหร่คะอันนี้ ก็ลบลบกันแปดลบสิบแปดก็จะเหลือลบสิบ ลบห้ารูทหกนะคะ อ่ะได้ด้านบนแล้ว ลบสิบ ลบห้ารูทหก ด้านบนได้เรียบร้อยแล้ว ต่อมามาดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น หนึ่งบวกรูทหกคูณด้วย หนึ่งลบรูทหกก็คูณเข้าไปเหมือนเดิม หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณลบ รูทหกก็จะได้ลบรูทหก รูทหกคูณหนึ่งก็ได้บวกรูทหก รูทหกคูณลบรูทหกก็จะเป็นลบรูทหก ยกกำลังสองหรือ หรือ รูทหกคูณรูทหกนั่นเองก็เหมือนกันนะคะ โอเค ก็จะได้เป็นหนึ่ง ไอ้นี่หมดไป ลบกับรูทหกยกกำลังสองก็จะเป็นหก ก็จะเป็นหนึ่งลบหกก็จะเหลือลบห้านะคะ ดังนั้นตัวล่างก็จะเป็นลบห้าค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะนักเรียน เราก็มาแยก ก็จะเป็น ลบสิบส่วนด้วยลบห้า ลบ ลบกับ ห้ารูทหกส่วนด้วยลบห้า แบบนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ ความสูง ก็ตัดได้ไหม ก็ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สองเป็นสิบ ดังนั้นลบ ลบคูณลบกลายเป็นบวก อ่ะ ลบหารลบได้บวกนะคะ ดังนั้นตัวแรกจะเหลือสอง ตัวนี้ตัวที่สอง ลบเจอลบกลายเป็นบวกนะคะ เขียนบวกไว้ก่อน ดังนั้น ห้า ตัดห้าได้เหลือหนึ่ง ก็จะเหลือหนึ่ง รูทหกก็คือรูทหกนั่นเอง เราได้ความสูงเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้น ดังนั้นทรงกระบอกนี้มีความสูง เท่ากับสองบวกรูทหกเซนติเมตรนะคะนักเรียน